สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ หลังจากที่ได้เรียนบทเรียนนี้ไปแล้วนะครับ ท่านจะพบว่าเทคนิคพวกนี้จะเป็นประโยชน์กับลูกกับนักเรียน กับคุณครูกับผู้ปกครอง และก็กับทุกๆคนโดยส่วนรวมนะครับ เป็นประโยชน์อันมากในการฝึกในการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ โดยเฉพาะการท่องศัพท์นั้นจะมีเทคนิคที่สำคัญแยกคำแยกเสียง แล้วก็จำเฉพาะส่วนที่ยากๆนะครับ เทคนิคเหล่านี้นะครับ หลังจากที่ท่านฟังจบ ท่านจะรู้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งมันจะช่วยทำให้นักเรียนผู้ปกครองและเด็ก และคุณครูเบาแรงเบาใจเป็นอันมากนะครับ เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เทคนิคที่เราจะใช้นะครับใน step แรกนะครับ ให้เราเขียนคำศัพท์ลงใน flash card flash card ก็คือ แผ่นกระดาษที่มีความกว้างความยาวประมาณ 1 ใน 4 ของ กระดาษ A4 นะครับ 1 ใน 4 ของกระดาษ A4 นะครับ ให้เราเขียนคำศัพท์ลงไปเลย เขียนแค่ 1 คำนะครับต่อ 1 แผ่น ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเปลืองกระดาษนะครับ เราเปลืองกระดาษแล้วเราได้ความรู้เต็มๆ ก็เปลืองไปเถอะครับ กระดาษที่เราเปลืองนั้นอาจจะเป็นกระดาษที่ ใช้แล้วเป็นกระดาษรีไซเคิลก็ได้นะครับ 2 นะครับทำการแยกคำแยกเสียง 3 นะครับ ฝึกอ่านทีละคำเล็กๆนะครับ ในข้อที่ 2 แยกคำแยกเสียงเนี่ย เมื่อเราแยกคำแยกเสียงนี้แล้วนะครับ จะทำให้เราจำได้ง่าย แก้ปัญหาเสียงที่มันติดได้ง่ายนะครับทำแบบนี้นะครับ เพราะบางทีคำมันยาวคำมันใหญ่ มันจะไม่รู้ว่าตรงไหนติดนะครับ จะต้องแยกออกมานะครับ แล้วก็ให้อ่านนะครับ อ่านเสร็จแล้วนะครับ เราจะรู้ว่าตรงไหนติด เราก็จะแก้ปัญหาที่ตรงนั้นเท่านั้น ไม่ใช่แก้ทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นงานที่เหนื่อยกว่ากันเยอะนะครับ เหมือนบ้านเนี่ย บ้านมันพังมันเสียตรงจุดไหนก็ซ่อมจุดนั้น ไม่ใช่ซ่อมทั้งหลังนะครับ เป็นหลักแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ฝึกคำอ่านทีละคำเล็กๆนะครับ ฝึกอ่านทีละเล็กๆก่อนว่าเล็กๆเนี่ยอ่านว่าอะไร ถ้าเราอ่านเล็กๆไม่ได้เนี่ย รับประกันได้เลยว่าอ่านใหญ่ๆก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เราได้เพราะว่าเราเดาเอาแค่นั้นเองนะครับ แก้ปัญหาเฉพาะส่วนที่ติดอันนี้สำคัญนะครับ ทำงานอย่าใช้แต่แรงนะครับ ให้ใช้สมอง ให้ใช้เทคนิค ทำเฉพาะส่วนที่เป็นปัญหา อย่าทำทั้งหมดนะครับ อันนี้คือเทคนิคเบื้องต้นในการ ท่องศัพท์นะครับ เอาอย่างนี้นะครับ เทคนิคเบื้องต้นในการท่องศัพท์ เรามาดูคำแรกนะครับ คุณครูได้แปะตรงนี้ไว้นะครับ คือถ้านักเรียนไปทำของนักเรียนเองเนี่ยนะครับ นักเรียนไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ ที่จะต้องมาแปะตรงนี้ไว้นะครับ อันนี้คุณครูแปะไว้ให้นักเรียนสามารถดูได้คร่าวๆนะครับ เพื่อเป็นการแสดงเป็นการอธิบายเฉยๆนะครับคำแรกก็คือคำว่า noises noises นะครับ เราอ่านนะครับ ตัวนี้เราแยกออกมานะครับ ถ้านักเรียนไม่รู้วิธีว่าแยกอย่างนี้ แยกยังไงทำยังไงนะครับ นักเรียนก็ไปเปิดค้นคว้าใน dictionary ในตำรานะครับ ในตำรานะครับ แล้วก็เราก็จะพบนะครับ n ก็อ่านว่า n o i ก็อ่านว่า oi ตัว s ก็อ่านว่า s ตัว s ก็อ่านว่า s นะครับ n บวกกับ oi ก็เป็น noi นะครับ ทีนี้อีกคำหนึ่งคำเล็กๆอีกคำหนึ่ง s บวกกับ s ตัวนี้ออกเสียงเป็น s หรือ s เหมือนกันนะครับ ดังนั้น s หรือว่า s เนี่ยผสมกับ s เนี่ยก็กลายเป็น ses นะครับ อ่านช้าๆนะครับ รวมเป็น n oi noi s ses noises สองครั้งนะครับ n oi noi s ses ทั้งหมด noises นะครับ ทีนี้นักเรียนอาจจะติดตรงนี้นะครับ สมมติว่าติดตรง oi นักเรียนก็ให้นักเรียนหรือเด็กนักเรียนเนี่ยท่องนะครับ o i oi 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 3 หรือ 5 ครั้งนะครับ ถ้านักเรียนบอกว่าได้แล้วเราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปได้แล้ว อ้าว ท่องมาซิ ท่องคำเมื่อกี้มาซิ นักเรียนก็จะท่องนะครับ n oi noi s s noises ก็มีตัว n o I S E S นะครับ เป็นต้นนะครับ ถ้านักเรียนได้แล้วนะครับ ก็มาเช็คนะครับ ก็มาเช็คนี่เราให้นักเรียนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะได้ความเข้าใจมากขึ้น ทั้งหมดก็จะใช้วิธีนี้นะครับคำต่อมานะครับ อันนี้ก็อ่านว่า wonderful นะครับ ก็แบ่งเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตัว W แล้วก็มี O N D แล้วก็ E R แล้วก็ F แล้วก็ full นะครับ U นะครับ อันนี้อ่านว่า w ตัว N O N อ่านว่า on ตัว D ก็ d อันนี้ E R ก็เอแล้วก็ F ก็คือ เหมือนตัว for fun นะครับ โอเค แล้วก็ U W on one the บวกกับ e ก็เป็น the แล้วก็ u full ก็กลายเป็น wonderful อีกครั้งนะครับ wonderful โอเคนะครับคำต่อมานะครับ นักเรียนก็ก่อนที่คำต่อมาคุณครูก็จะไปถามหรืออะไร ให้นักเรียนอ่านนะครับ อ่านทีละคำติดตรงไหนก็แก้เหมือนในข้อที่ตัวอย่างที่สาธิตให้ดูนะครับ ต่อมาก็ตรงนี้ก็เป็นนะครับ อันนี้คือคำว่า มันมีตัวดีตกนะครับ ครูก็ตรงนี้ก็เป็น sprinkled อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ spr แยกเป็น spr นะครับ ก็เป็น spr แล้วก็บวกกับ ink ink ฟังเสียงท้ายดีๆนะครับ มีตัว k ด้วย ink แล้วก็ le ก็คือ l รวมเป็น sprinkled sprinkled มี d เพราะว่ามีตัว d ด้วยนะครับ ครูขออภัยที่เขียนตกไปนะครับ ตรงนี้เป็น sprinkled นะครับ นักเรียนอาจจะยากตรงนี้นะครับ ก็ท่องเฉพาะตรงนี้ ท่องแค่ 3 ตัวอักษรสำหรับนักเรียนป.1 ถึงป.6 สบายบือสดือโบนะครับ โอเค ก็ผ่านนะครับ ข้อนี้ อันนี้ก็อ่านเป็นนะครับ notices นะครับ ตัว C ตัวนี้ออกเสียงเหมือนตัว S นะครับ ตัว C ออกเสียงเหมือนตัว S S E D ก็เป็น set นะครับ อันนี้ N O no T I ก็ t แล้วก็ C E D ก็เป็น set นะครับ noticed noticed นะครับ นี่คือ คำนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ติดตรงไหนส่วนใหญ่นักเรียนก็จะติดตรงนี้นะครับ ตรงเซตนี้นะครับ ก็ท่อง 3 ครั้ง 5 ครั้ง C E D C E D ท่อง C E D แล้วก็ set C E D set C E D set ก็กลายเป็น notice set อันนี้ T I ออกเสียง E ตัว I ตัวนี้ออกเสียงเป็น E นะครับ บางทีมันก็เป็นเสียงอื่นนะครับนักเรียน ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ นักเรียนนะครับ ผู้ปกครองนะครับ คุณครูนะครับ <laughs> สามคนนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น suddenly นะครับ ก็เป็นแบ่งเป็น S แล้วก็ UD ก็อ่านว่า at นะครับ แล้วก็ den ก็เป็น den the บวก n ก็เป็น den ly ก็ ly นะครับ คือเราจะแบ่งตัวนี้ออกมาอีกก็ได้นะครับ ก็คือเอาจุดมาวางไว้ตรงระหว่างตัว d กับตัว e แบบนี้นะครับ เราจะแบ่งอย่างนั้นอีกก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็ดูว่านักเรียนอ่อนหรือนักเรียนแข็งนะครับ โอเค ก็กลายเป็น sud s ก็เป็น ud ก็ ad den ก็ den ly ก็ ly ก็กลายเป็น suddenly อีกครั้ง suddenly นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ bursting นะครับ ก็คือคำนี้ครับ bursting ครับคำนี้ b b ก็คือ b u r s ก็คือ earth แล้วก็ t ก็คือตัว t ing ก็ ing นะครับ ที่ยากก็คือ u r s นะครับ earth นะครับ b earth burst t ing ting bursting นะครับ อีกครั้งนะครับ bursting นะครับ ติดตรงไหนก็ท่องเฉพาะตรงนั้นนะครับ แล้วค่อยท่องภาพรวมนะครับ ทุกคำมีเหตุผลที่มาในการออกเสียงทั้งหมดนะครับ ไม่มีคำไหนที่ไม่มีเหตุผลเลยนะครับ ทุกคำมีเหตุผลหมดนะครับ ต่อมานะครับ qu อันนี้ก็คือออกเสียง quiet นะครับ ตัวนี้ก็คือ qu ตัวนี้ก็คือ i แล้วตรงนี้ก็คือ et ก็ออกเสียง et et ออกเสียงตัว t ด้วยนะครับ เพื่อจะช่วยในการจำให้มันแม่นนะครับ มีเสียงเถอะเสียงเถอะก็รู้เลยว่าเป็นเสียงตัว t นะครับ qu I et quiet quiet นะครับ สุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ share ตัวนี้ก็คือ sh ออกเสียง ให้มันยาวไปแล้วให้มันจบอย่างธรรมชาตินะครับ ตัว ar นี้ออกเสียงเป็น air นะครับ บางครั้งมันก็ออกเสียงเป็นตัว r บางครั้งก็ออกเสียงเป็นตัว air แล้วบวกกับตัว e มันก็กลายเป็น air รวมเป็น air ก็กลายเป็น share น้ำลายเต็มไมโครโฟนเลยครับ